สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นการเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ให้ทุกคนทุกภาคส่วนในสังคมเนี่ยเข้าใจถึง ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการคอร์รัปชัน เมื่อสร้างตระหนักรู้แล้วก็ต้องจะเป็นการทำให้ทุกคนเนี่ย ได้ทราบว่าเราทุกคน ควรจะมีบทบาทหน้าที่ในการทั้งช่วยในการป้องกันนะคะไม่ให้คอร์รัปชันนี้เกิดขึ้น สำนักงานกลต.สิ่งที่เราดำเนินการอย่างต่อเนื่องคือเราก็เปิดช่องทางรับเรื่องราวร้องเรียนนะคะในส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตลาดทุนในส่วนนี้แล้วเราก็จะมีการส่งเสริมสนับสนุนนะคะในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วย